ตาเหล่เลยอะไปดูคลิปตัวเอง
ขอหน่อยใส่ไมค์ก่อนเธอโอ้
เปิดไมค์แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ตักค่ะ
นุ่นค่ะ
วันนี้แบบว่าบอกเลยว่าเราจะมาพูดเรื่องเกาะช้างกัน
ใช่แล้วค่ะ
แต่ก่อนจะไปพูดนะคะเราขอเช็คภาพและเสียงว่าได้ยินเสียงและภาพชัดเจนไหมทุกคน เข้ายังวันนี้
มีใครเข้ามากันบ้างแล้วเอ่ย
วันนี้ไลฟ์มาแล้วนะคะทุกคนนะคะสวัสดีเริ่มเข้ามาแล้ว เอาบอกเลยว่าวันนี้เป็นเกาะช้างเดี๋ยวให้ดูราคาก่อนเธอ
อ
อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าอยากเที่ยวเกาะช้าง
ืม ใช่ค่ะ
ที่จะมีทั้งเป็นแบบที่พักแพ็กเกจ2วัน1คืน
ใช่ค่ะ
รวมถึงแบบว่าไปถึงเกาะช้างแล้วอยากหาทัวร์น้องนุ่น
อุ้ยเราก็มีทัวร์ให้ด้วยนะคะ
นี่ ใช่หรือจะเป็นพวกล่องแพทานอาหารนะคะนี่ก็มีเลยเป็นราคาแบบว่าดีๆซึ่งเกาะช้างเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเกาะที่อยู่ในจังหวัดตราดที่เที่ยวได้ทุกปี
ใช่แล้วค่ะ
เที่ยวได้ทั้งปีกันเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้ก็ไปได้นะคะสวัสดีทุกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้ดูราคากันก่อนเลยว่าวันนี้แบบว่ามีทั้งแบบล่องเรือยอชต์ก็มีนะนุ่น
ใช่ค่ะ
สปีดโบ๊ทนะคะดำน้ำก็มีนะคะรวมทั้งล่องแพทานอาหารหรือว่าใครที่แบบเฮ้ยฉันอยากได้ที่พักพร้อมอาหารเช้าเย็น
เราก็มีค่ะ
ในภาระเพียง 2,900 บาทคือแบบ
โอ้
แก รีเลิศมากๆเลยนะคะใช
พาราดีมากเลย่ค่ะ
พาราดีมากเลยน้องนุ่น
ก็เป็นรี
เอาอันนี้กันก่อนเลยไหม
อ่า
อันนี้ก่อนเลย
ก็คือ ก็เป็นรีสอร์ทคาชารีสอร์ทแอนด์สปาเกาะช้างนะคะเป็นห้องแบบ hillside ค่ะ deluxe building เนาะราคาพาราเนี้ยรวมอาหารเช้าแล้วนะคะสำหรับ
ค่ะ ใช่ เป็น ค่ะ แล้วก็อาหารเย็น
ใช่ใช่แล้วค่ะเป็น
ได้ห้องพักด้วย
ใช่ค่ะเป็นห้องพักที่ติดกับชายหาดด้วยนะคะชายหาด
Hillside เป็นที่เป็นเป็นห้องติดกับฝั่งภูเขา
ใช่แล้วค่ะ
โอเคแล้วก็ที่พักเนี่ยก็คืออยู่หาดทรายขาว
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ที่ได้นะคะเพื่อนๆก็คือนี่จ่ายเพียง2900ต่อห้องนะอันนี้ใช่
ต่อห้องค่ะราคาหนึ่งท่านเพียง1,000
ค่ะ 1450
ใช่ 1450
เท่านั้น ก็คือได้ทั้งอาหารเช้านะคะและอาหารเย็นนะคะเพื่อนๆไม่มีเสียงอ้าวทุกคน
อ้าว
ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงเราก็พูดไปนานแล้วนะคะไม่มีเสียงเสียงไมค์เปิดยังลูก ไมค์เปิดแล้วมีเสียงไหมเอ่ยได้ยินเสียงยังคะ ไม่มีเสียงหลายคนบอกเงียบกริบเลยค่ะ ออกเสียงออกยังเสียงออกยังเอ่ย
เสียงออกหรือยังคะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วไม่เป็นไร
มาแล้ว เอาใหม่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 
ไม่เป็นไรเอาใหม่
ขออีกหนึ่งรอบนะคะนี่ตั๊กกับนุ่นนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องเป็นแพ็กเกจเกาะช้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พัก
ใช่แล้วค่ะ
2 วัน 1 คืนในพาราเพียง 2,900 บาทพร้อมอาหารเช้าหรือเย็น แล้วก็ยังมีเป็นทัวร์ดำน้ำด้วยวันนี้ก็
ใช่ค่ะ
มีทั้งยอชก็มีนะคะอ่ะเริ่มต้น
ราคาดีทั้งนั้นเลย
ใช่ได้ยินเสียงแล้วขอบคุณมากเลยค่ะ คุณนิกกี้ คุณแซลมอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงกันหมดแล้วใช่ไหมคะอ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ กับแพ็กเกจที่พักใช่ไหมน้องนุ่น
ใช่ค่ะนี่ก็จะเป็นที่พัก2วัน1คืน
2วัน 1คืน ใช่
คาชารีสอร์ทแอนด์สปาเกาะช้างนะคะเป็น่
ใช
ห้องแบบ hillside
hillside ก็คือติดภูเขาฝั่งภูเขา
ติดภูเขา
แต่ว่าที่พักอะติดชายทะเลที่หาดทรายขาวนะคะ
อ่าใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จ่ายเพียง
2,900 บาท
900 บาท
ใช่ค่ะ
ก็ได้ทั้งห้องพัก 1 คืน
ใช่ค่ะ
รวมทั้งอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นคืนที่เราไปเช็คอิน
อาหารเย็นด้วย ใช่ค่ะ
แล้วก็อาหารเช้าอีกหนึ่งคืน คุ้มมากนะแก
ใช่ค่ะคุ้มมากนะราคานี้นะ
โอ้ หารต่อคนเท่าไหร่
1,450
1450 นะคะ ได้ทั้งใช่อาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นนะคะ
1450
ในพาราเพียง 2,900 บาทเกาะช้างนะคะ ส่วนใครที่แบบว่าไปเกาะช้างแล้วไม่รู้ว่าจะแบบไม่มีรถขับไปก็สามารถติดต่อชิลไปไหนได้ เรามีแพ็กเกจ
ใช่ค่ะเรามีบริการแพ็กเกจแบบ
จากกรุงเทพเลย
รถบัสแล้วก็รถตู้จากกรุงเทพเลยไปนะ
แล้วก็ต่อเรือไปเลยนะคะ ไปที่ลงเรือที่เกาะช้างได้เลยนะคะก็คือส่งถึงหน้าที่พักเลยไม่ต้องกลัวนะคะอันนี้สนใจก็คือสามารถทักแอดมินมาได้เลยนะคะเพื่อนๆอ่ะมาต่อมีที่พักแล้วเราอยากไปดำน้ำนะน้องนุ่นเราไปดำน้ำกันก่อนไหม
ใช่ค่ะ อืม อ๋อ แพ็กเกจดำน้ำ
อันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ถือให้
พาราแบบ
จึ้งๆนะคะแล้วก็แถมยังมีอาหารให้ด้วย
ใช่ค่ะมีมาพร้อมอาหารกลางวันเลยใช่ใช่ค่ะมีรถรับส่งด้วย
ในพาราเพียง 1,000 บาทต่อคน อันนี้ไปเกาะไหนบ้าง
มีเกาะ เกาะ
มีประมาณ3เกาะใช่ไหมคะ
เราเป็นดำน้ำตื้นนะคะก็คือเราสามารถ
เป็น3จุด ก็คือเป็นดำน้ำเป็นเกาะต่างๆของที่อยู่ใกล้ๆกับเกาะช้างนั่นเองก็เป็นจุดดำน้ำ3จุดนะคะ
ใช่ค่ะ
เต็มวันเลยตั้งแต่ออกตั้งแต่8 โมงเช้าใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะออกตั้งแต่8
ถึง
โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเลย
แล้วก็จะมีแพะพักทานอาหารกลางวันบนเรือให้อีกนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ราคานี้ก็คือรวมอะไรบ้าง
ราคานี้จะรวมอาหารกลางวันรถรับส่งแล้วก็อุปกรณ์ดำน้ำด้วยค่ะ
ค่ะ รถรับส่งที่โรงแรมในเกาะช้างนะ ไม่ใช่รถรับส่งจากกรุงเทพนะคะ
โรงแรมค่ะใช่
โรงแรมนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ดำน้ำให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเรียกว่าพาราดีนะคะ ก็แบบว่าไปตั้งแต่เช้าไป 3จุดเลยนะคะ
ดีมากค่ะ อืม
ใครสนใจก็คือสามารถทักแอดมินมาได้เลยนะคะเพื่อนๆมีเกาะกูดไหมคะ จริงๆเกาะกูดคุณแนนเรามีนะคะเกาะสมุย
เกาะกูดเรามีค่ะ
มีค่ะ สามารถทักแอดมินมาได้เลยนะคะ ขอภูเก็ตหน่อยค่ะคุณ เดี๋ยวขออ่านเมนนิดนึงนะคะ คุณภักกาพรหรือเปล่าเอ่ยอ่ะคุณภักกาพรถามทักแอดมินมาได้เลยค่ะเอาสุนัขไปได้ไหมเดี๋ยวทักมาได้เลยเดี๋ยวแอดมินขอเช็คให้ละกันเนาะ
ถ้าเอาสุนัขไปได้ไหมนี้มันจะเป็นบางแพ็กเกจนะคะแต่ว่า
บางแพ็กเกจนะคะ
เรามีให้แน่นอนค่ะก็ทักมาสอบถามกับทางแอดมินได้เลยนะคะ
ใช่แล้วแล้วก็เดี๋ยวมีน้องนุ่นคอยตอบให้ข้อมูลแล้วกันเนอะ
ใช่แล้วค่ะ
ใครสนใจอันนี้ก็คือสามารถมีที่พักหมาพักได้มีที่เกาะช้างเรามีนะคะเดี๋ยวแนะนำทักมาได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะทักจะแบบว่าแนะนำให้
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับแพ็กเกจนี้ก็คือสามารถทักแอดมินมาได้เลยนะคะในภาระเพียง 1,000 บาทเท่านั้นต่อท่าน
ราคาดีมากพาราดีมากค่ะ
รวมใช่รวมเรืออาหารเช้าไม่ใช่อาหารเช้าอาหารกลางวันบนเรือ
อาหารกลางวัน
แล้วก็พาไปดำน้ำ3จุด
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่ารอบนะคะออกตั้งแต่8โมงเช้านะคะไปจนถึง5โมงเย็นกันเลยทีเดียว
5 โมงเย็นเลยค่ะ
ดำกันจนแบบเต็มวันคือแกคุ้มมากดำกันไปเลยอ่ะสำหรับสายที่แบบว่าฉันอยากไปล่องแพทานอาหาร
อ่าเรามีนะคะ
แนะนำได้ไหมน้องนุ่น
นี่เลยร่องแพทานอาหารนะคะของไอยาราซีฟู้ดค่ะโปรแกรมเป็นโปรแกรมเนี้ยสำหรับ
ค่ะ แต่ว่า
รับได้ถึง8ท่านเลยนะคะก็
ใช่ อันนี้เป็นราคาต่อแพถูกไหมคะ
สอง ใช่ค่ะราคาต่อแพนะคะ2-4ท่านจะอยู่ที่1,000แล้วก็5-8ท่านจะอยู่ที่1,500ค่ะ
ค่ะ อ่าฮะแต่ว่าอันนี้จะไม่รวมอาหารนะคะเพื่อนๆก็คือเป็นเฉพาะแพใครที่สนใจจะทานอาหารบนแพเนี่ยสามารถสั่งแยกได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นราคาล่องแพเท่านั้นแล้วก็มีกี่รอบคะน้องนุ่น
อ๋อมี4รอบเลยค่ะรอบนะคะจะเริ่มต้นตั้งแต่11โมงถึงเที่ยงครึ่งแล้วก็รอบที่ 2 รอบแรกค่ะรอบกลางวันใช่รอบบ่าย
อันนี้เป็นล่องกลางวันล่องกลางวัน ล่องบ่ายๆค่ะ
จะเป็นบ่ายโมงถึง บ่าย2โมงครึ่งแล้วก็
รอบละชั่วโมงครึ่งเนอะ
ใช่ค่ะรอบละชั่วโมงครึ่งแล้วก็จะมีอีกรอบนึงอีก2รอบ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีรอบ3โมงถึง4โมงครึ่งค่ะบ่าย 3 ถึง4โมงครึ่ง
บ่ายสามถึงสี่โมงครึ่งแล้วอยากชมพระอาทิตย์ตกลองแนะนำช่วงไหนดี
อยากชมพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำรอบ5โมงถึง6โมงครึ่งค่ะ
ก็จะเป็นแบบว่าชมพระอาทิตย์ตกนะคะ
ถ้าเป็นรอบนี้นะคะ
อ่าฮะ
ทางแพเนี่ยจะพาชมหิ่งห้อยด้วยค่ะ
อุ๊ยพาไปชมหิ่งห้อยด้วย
ใช
ซึ่ง่เกาะช้างก็เป็นเกาะที่แบบหิ่งห้อยเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ
สนใจทริปนี้ก็สามารถทักแอดมินมาได้เลยอันนี้บริการ
ใช่ค่ะ
รถรับส่งฟรีนะคะจากหาดทรายขาวก็คือที่พักบริเวณหาดทรายขาวคลองพร้าวเนี่ยไปยังจุดที่ลงเรือด้วยนะคะลงแพด้วยนะคะใครสนใจทักแอดมินมาได้เลยจ้า
ใช่ค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะ
โอเคเราไปต่อสำหรับเมื่อกี้ดำน้ำกันไปแล้ว
ใช
เราก็ยังไปดำน้ำต่อไหมล่องไปล่องเรือไปล่องเรือดีกว่าอันนี้เป็นล่องเรืออยากแบบสำหรับคนที่แบบมีเพื่อนเยอะอยากเหมาลำแนะนำอันนี้ดีไหมน้องนุ่น
่ ล่องเรือเนาะ ดีค่ะล่องเรือเยอะล่องเรือเยอะล่องเรือสปีดโบ๊ทแพ็กเกจแบบเหมาลำนะคะ
ค่ะ ล่องเรือสปีดโบ๊ท ค่ะอันนี้ไปล่องเรือที่เกาะหยวกนะ
ก็ ใช่ค่ะของเกาะอยู่ก็ราคาพาราเพิ่มต้นเริ่มต้นเลยอยู่
ค่ะ อืม
ที่ 1,500 สามารถไปได้5ท่านค่ะ
5 คน
ใช่ใช่ไปได้5 คน
แต่ว่าถ้าไปมากกว่านั้นก็ยังมีภาระอื่นๆนะคะก็สามารถที่จะสอบถามมาได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ภาระนี้รวมอะไรบ้างคะน้องนุ่น
พารานี้รวมน้ำดื่มแล้วก็อุปกรณ์ดำน้ำด้วยค่ะ
อ่า ค่ะ อ่าฮะก็
ใช่
สามารถที่จะทักแอดมินได้เลยจริงๆแล้วมีจอยกรุ๊ปด้วยนะแต่ว่าก็สามารถทักมาได้เลยนะคะใคร
ใช่ค่ะ อันนี้มีแบบ2รอบเนาะรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายรอบเช้า9โมงถึงเที่ยงรอบบ่ายจะเป็นบ่ายโมงถึง4โมงเย็นค่ะ
อืม ค่ะ อืม อือหือ โอเคสนใจทริปนี้นะคะก็ทักแอดมินมาได้เลยสำหรับคนเพื่อนเยอะนะคะอยากจะแบบเหมาลำเป็น private ส่วนตัวส่วนตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
เที่ยวเกาะช้างแล้วก็แบบว่าชมเกาะรอบๆก็คือเป็นเกาะหยวกนะคะก็ทักแอดมินมาได้เลยนะคะกับทริปนี้อ่ะต่อไปใครบอกว่าเกาะช้างเนี่ยฉันอยากไปล่องเรือยอชต์มีไหม
อืมมีค่ะมีเหมือนกันค่ะ
มีไหม ทริปนี้เลยนะคะ
ทริปนี้เลยค่ะล่องเรือยอชต์นะคะซึ่งแพ็กเกจนี้
อ่า อืม ค่ะ
เป็นแพ็กเกจแบบเหมาลำ8ท่านนะคะพาราเริ่มต้นเพียง1,500
ค่ะ อ่าฮะ อืมนะ15,000ค่ะลูก
เอ้ย 11,000
ค่ะ <laughs> หนึ่งหมื่น
เมื่อกี้เล่นมุกนะคะเมื่อกี้เล่นมุกไปนิดนึง
อ่า โอเคอ่ะปลด ทิ้งให้หนึ่ง
15,000ค่ะ
ไม่มีซาว
15,000ค่ะ
อ่า
ก็เป็นร่องเรือยอชต์แบบ
อืม ค่ะส่วนตัวส่วนตัว
ส่วนตัวเนาะ
มี
เป็นชมเกาะช้าง
พร้อมอาหารรับส่งแล้วก็รถรับส่งนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอาหารกลางวันให้ด้วยอืม
เกาะที่ทางเรือจะพาไปเลยเนี่ยจะมีเกาะยักษ์เกาะสุวรรณเกาะหวายเกาะเหลา
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ อืมเกาะเหล่ายาค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า ใครสนใจก็คือทักมาได้เลยนะคะสำหรับคนที่แบบอยากไปล่องเรือยอชต์แบบส่วนตัวนะคะเหมาลำเนี่ยเพียง15000นะคะก็สำหรับ8ท่านเลยทีเดียวนะคะอันนี้มีกี่รอบคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้มีกี่รอบ
อ่า
จะมีรอบ เป็น จะบอกว่า
รอบเช้าอ่ะ
จะมีรอบเช้า
ค่ะ
คือในแต่ละแพ็กเกจเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามกับทางแอดมินได้นะคะ
อืม อ่า
เพราะว่า แต่ละเรือแต่ละเกาะเนี่ยราคาเอ้ย
พาราจะไม่เท่ากัน
รอบเวลาจะไม่เท่ากัน
อ่า
จะมีทั้งรอบเช้าและรอบเย็น ใครสนใจรอบไหนก็ทักเข้ามาถามแอดมินก่อนได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ สนใจแบบว่าเอ้ยอยากไปแบบช่วงสายๆตื่นไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเออหรือแบบว่าช่วงเช้าแดดไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะทักมาได้เลย
อ๋อมีเหมือนกันค่ะช่วงสายๆใช่ค่ะ
โอ้โหวันนี้ก็คือครบเดี๋ยวเราจะทวนกันอีกรอบนึงนะคะวันนี้เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์นิดนึงนะคะมีเหนือไหมคะคุณพรหมมาศจริงๆเหนือเราก็มีนะคะก็สนใจทักมาได้เลยนะคะ
ครบเลยค่ะ มีเหมือนกันค่ะ
Facebook ยังไม่ได้ดูเลยว่ามีคนคอมเมนต์มาไหมเอ่ยเดี๋ยวขอ ระหว่างนี้ขอดูไปด้วยอ่ะน้องถือไปด้วยอ่ะ ระหว่างนั้นนะคะดูไปด้วยกับทริปนะคะที่เรานำมาเสนอให้วันนี้นะคะก็จะมีทั้งที่พักของคนที่อยากจะเที่ยวเกาะช้างนะคะอันนี้เป็นที่พักนะคะพร้อมอาหารเช้าและอาหารเย็นนะคะของพชารีสอร์ทเกาะช้างนะคะในพาราเพียง
2,900 เท่านั้นค่ะ
1,900 สำหรับ 2 ท่านนะคะก็
ใช่ค่ะ
หารเนี่ยตกคนละ
1,000ใช่ค่ะ
1450 คุณบารมีบอกว่าถ้าเพิ่มเด็กอายุ 10 ขวบเท่าไหร่ครับ
อ่าพารา
คุณบารมี
พาราเด็กนี่ถ้า10 ขวบนี่อาจจะเป็นราคาเต็มนะคะ
อันนี้ก็สามารถสอบถามได้เลยเพราะว่าแต่ละแพ็กเกจเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มีกอกูดไหมคะอ๋อนี่อันนี้อ่านไปแล้วเนอะก็สามารถทักมาแอดมินได้เลยนะคะทวนกันอีกรอบนะคะอันนี้เป็นที่พักเป็นดำน้ำนะคะเป็นโปรแกรมดำน้ำนะคะในพาราเพียง 1,000 บาท
ใช่1,000เองนะ
จะมีอาหารกลางวันด้วยนะคะแล้วก็ทริปนี้ก็คือจะมีรถรับส่งจากที่พักในเกาะช้างนะคะไปยังที่จุดดำน้ำนะคะไปยังเรือ
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราจะได้ดำน้ำถึง3จุดเลยนะคะในพาราเพียง1,000
ใช่
บาทเท่านั้นค่ะ
เป็นทริปแบบเต็มวันนะคะตั้งแต่ 8 โมงเช้ายันไปจนถึง 5 โมงเย็นเลยนะคะก็มีอาหารบนเรือให้ด้วยนะคะก็ไม่ต้องกลัวหิว
5 โมงเย็นเลยใช่ ใช่ค่ะ
สนใจทริปนี้ ทักแอดมินมาได้เลยนะคะ
ทักแอดมินเข้ามาได้เลยค่ะ
โอเคต่อด้วยสำหรับคนที่อยากจะไปล่องแพทานอาหารนะคะอันนี้เป็นสำหรับ ล่องแพทานอาหารนะคะสำหรับ 2-4 คนที่อายราซีฟู้ดนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เฉพาะแพไม่รวมอาหารนะคะก็1แพเนี่ยนั่งได้คือ 2-4 คน
ใช่ค่ะ
จะไปเป็นครอบครัวหรือว่าจะไปแบบสวีท2คนก็ได้
ใช่ค่ะ
ก็จ่ายค่าแพนะคะ 1,000 บาทนะคะส่วนอาหารก็สามารถไปซื้อเพิ่มได้เลย
ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วแพรรับได้ถึง8ท่านเลยนะคะแต่ว่า 5-8ท่านเนี่ยจะอยู่ที่พารา1,500ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเพิ่มขึ้น
ก็ถ้าใครที่อยากจะล่องแพทานอาหารแล้วก็ชมหิ่งห้อยด้วยเนี่ยนุ่นแนะนำเลยนะคะให้จองช่วงเย็นเลยช่วง5 โมงถึง6โมงครึ่งใช่ค่ะ
ค่ะ ช่วงเย็นเนอะ กำลังบรรยากาศดี ใช่แล้วค่ะค่ะ
ว่า
โปรที่ผ่านมามี เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าถ้าเพิ่มวันพักคืนละเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นตัวคาชาใช่ไหมคะคาชารีสอร์ทอันนี้เดี๋ยวสอบถามแอดมินมาดีกว่าเนอะเพราะว่า
อ่า ใช่ค่ะ
อันนี้มันจะเป็นถ้าเพิ่มวันก็คือจะประมาณก็คือแพ็คนี้เลย ก็คืออันนี้มันเป็นราคาต่อคืนนะคะ 2,900 บาทเนี่ยเป็นราคาต่อคืนรวมอาหารเช้าและอาหารเย็นนะ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าเพิ่มวันเนี่ยก็คือคูณไปอีก2นะคะใช่ไหมเนอะ
ใช่ค่ะถ้าเพิ่มวันก็คือคูณ 2เลย 2 แพ็กเกจใช่
ก็คือเป็น2 แพ็กเกจซื้อ 2 แพ็กเกจเลยนะคะนี้ทริปนี้นะคะนี่ก็เป็นสำหรับ2คนนะไม่ใช่ราคาคนเดียวนะคะราคาต่อห้องได้ทั้งอาหารเช้าและอาหารเย็นนะคะ
ค่ะ
โอเคมาที่ต่อไปอันนี้จะเป็นล่องเรือเหมาลำสปีดโบ๊ท
ล่องเรือเหมาลำ
สำหรับ5ท่านในพาราเพียง
6,500ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นล่องเรือนะคะเกาะหยวก
ใช
พร้อมกับอุปกร่ณ์ดำน้ำตื้นแล้วก็น้ำดื่ม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
สนใจทริปนี้ก็คือทักแอดมินมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเป็นล่องเรือยอชต์ส่วนตัวนะคะ
อืมล่องเรือยอชต์
ในพาราเพียง
1,500เท่านั้นค่ะ
อันนี้นั่งได้กี่ท่านคะ
8ท่านค่ะ
8ท่านรวมอาหารด้วยไหม
ก็8 ท่าน รวมอาหารแล้วค่ะ
ก็ไปเกาะ3ปี4เกาะนะคะมีเกาะยักษ์เกาะสุวรรณ
ก็ มีเกาะยักษ์เกาะสุวรรณเกาะหวายแล้วก็เกาะเหลายาใช่ค่ะ
แล้วก็เกาะเหล่ายา อันนี้ก็สำหรับคนที่แบบสนใจอยากจะไปล่องเรือยอชต์นะคะชมวิวของเกาะช้างนะคะก็ทักแอดมินมาได้เลยเนอะ
ใช่แล้วค่ะ เขามีบริการรถรับส่งด้วยนะคะ
ค่ะ โปรโมชั่นถึงเดือนไหนคะอันนี้ มีหลาย
โปรโมชั่นนะคะถ้าลูกค้าต้องการที่จะ
ยัง ค่ะ
คือในแต่ละแพ็กเกจเนี่ยโปรโมชั่น
ค่ะ
ก็จะต่างกันเนาะวันเวลาเนาะก็ถ้าสนใจแพ็กเกจไหนทักเข้ามาสอบถามที่แอดมินได้เลยค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นของคชาเนี่ยจะได้ถึงแค่
31
31 ตุลานี้นะคะก็คือจองได้ถึงวันที่
ตุลา
24 ตุลาแล้วก็เข้าพักได้ถึง 31 ตุลาปีนี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าอันนี้เป็นพาราสุดพิเศษมากเลยแบบเหมือนเป็นช่วง
ใช่แล้วค่ะ
low season ของเกาะช้างซึ่งเขาก็ทำแบบพิเศษมาให้เลยนะคะ เดี๋ยวถามขออ่านคอมเมนต์นิดนึงพัทยามีไหมคะมีค่ะ
มีค่ะ
สามารถทักมาได้เลยนะคะ คุณแง่มบอกว่าต้องการอันไหนอ๋อโอเค อันนี้เนี่ยอ่านไปแล้วเนอะช่วงคชารีสอร์ทก็คือสามารถจริงๆถ้าอันไหนเนี่ย ถ้าเกิดว่าอันไหนตอบไม่ทัน <laughs> สามารถที่จะทักทางแอดมินมาได้เลยนะคะ มา สนใจทักมาได้เลยนะคะวิธีการทักก็ง่ายๆเลยนะคะกดที่ตัวกระรอกนะคะเดี๋ยวตักให้ดูนิดหนึ่งนี่ ขอวิธี นะคะนี่กดตรง โฟกัสไหมวิธีทักนะคะกดที่กระรอกตรงมุมนี้นะคะมุมขวาบน ที่สัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ เข้ามาตรงนี้มันจะเป็นชิลไปไหนนะคะนี่เข้าไปที่ ข้อความใช่ไหมเอ่ย นี่ตรงข้อความตรงนี้นะคะเห็นไหมเอ่ย ต่อไปเราต้องทำเป็นแบบว่าเป็น info แล้วจะมองไม่เห็นข้อความตรงนี้นะคะทักแอดมินมาได้เลยนะคะมองเห็นไหมมันกล้องไม่โฟกัส
เอา
ประมาณนั้นนะคะสนใจ แพ็คไหนก็สามารถที่จะทักแอดมินมาได้เลยนะคะโอเค ยังมีคนยังเข้ามาสนใจคชาค่ะเคยบริการแล้วดีมาก
โอ
ดีเลยค่ะคชานี้ก็คือ
้ คาชา
ได้ถึงวันที่31ตุลาคมนะคะเข้าพักนะคะแต่ว่าก็จองได้ถึงวันที่24ใช่ไหม24ตุลาคมนี้นะคะ
จองได้ถึงวันที่ 24 ตุลาคมนี้ค่ะแต่ว่าสามารถเข้าพักได้ถึง
ค่ะ
31 ตุลาเลยค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้พร้อมอาหารเช้าและอาหารเย็น
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับ2 ท่านนะคะเป็น1คืนนะคะก็ตกท่านละ1450บาทเท่านั้น
ค่ะ อืมราคาดีมากเลยค่ะ
ใช่คุ้มสุดคุ้มนะคะ มีใครถามเข้ามาอีกไหม
เพื่อนๆทาง Facebook ถามว่ามีโรงแรมอื่นด้วยไหมคะ
จริงๆแล้วมีนะคะสามารถที่จะทักมาได้เลยนะคะเพื่อนๆก็ทาง
มีเช่นกันค่ะ ทักเข้ามาถามได้เลยนะคะ
ค่ะถ้าทางบ้านฟ้านะคะสามารถทักแอดมินมาได้เลยนะคะ โอเคก็คือบ้านฟ้าแล้วก็หรือว่า TikTok เนี่ยก็ทักแอดมินมาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ถูกกว่าในเว็บเหรอครับก็พารานี้จะเป็นพาราที่แบบพิเศษที่ทางชิลไปไหนเนี่ยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมก็ใครสนใจเนี่ยก็ทักมาได้เลยนะคะโอเค
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เรียกว่าครบถ้วนเนอะฝากไว้นิดนึงนะคะก็คือชิลไปไหนเนี่ยก็คือมีบริการเรียกว่าจองที่พักแพ็กเกจทัวร์ตั๋วกิจกรรมทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะคะเราให้บริการตั้งแต่ทุกวันนะคะตั้งแต่
ใช่แล้วค่ะ
9 โมงเช้าไปจนถึง
9โมงเช้าถึง 4ทุ่มเลย
4 ทุ่มเลยทีเดียวนะคะก็จะมีน้องๆแบบนี้คอยตอบแล้วก็มีเรียกว่าแพ็กเกจที่แบบว่าเหมาะกับเพื่อนๆใครสนใจเนี่ย
ราคาดีมาก
ใช่ทักแอดมินมาได้เลย วันนี้ก็เดี๋ยวเราขอตัว ลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกช่วงบ่ายนะคะเดี๋ยวตั๊กกับปีใหม่เนี่ยจะมาไลฟ์เรื่องเกี่ยวกับโปรต่างประเทศและ
ๆโอ้มีโปรต่างประเทศด้วยนะคะ
เป็นทัวร์ต่างประเทศและใช่ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บอกนี้ โอเค
<laughs>